สวัสดีค่ะ น้องทำอะไรคะ
กำลังทำเอ่อตกแต่งหมวกให้ป้าข้างอยู่ค่ะโอ้ย
ไหนขอดูหน่อยค่ะ โอเค ด้านหน้าค่ะ
อันนี้ขอว่าเพิ่งท
เท่ไหมคะ
ำมันออกแนวตลกตลก
ออกแนวตลกตลก
ของหนูออกแนว ไม่รู้อ่ะ
โอเค น้องจะทำเป็นรูปอะไรคะ
หนูจะทำเป็นรูปแมวแล้วกัน
แมว นี่อีกคนหนึ่งค่ะ น้องทำอะไรคะ อืม ไอเดียบรรเจิดมาก นี่นะคะพรุ่งนี้น้องจะไปเรียนศิลปะ น้องซ้อม ซ้อมเอาไว้
ไม่ ไม่
อ๋ออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
วันอาทิตย์หน้า